มีแผนอนาคตาไปด้วย<ร>กันแผนอนาคตไปด้วยกันเนี่ยคขาคิดที่จะวางรากฐานกับเราตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเขามั่นใจในตัวเราว่าจะฝากชีวิตไว้กับเราได้นะครับก็ขอขอบคุณทีมโด้ดแล้วก็จัดสิญใจว่าจะทำให้ดีที่สุด Nothing prepared me for what the privilege of being yours would do. If I had only felt the warmth within your touch, if I had only seen how you smile when you how you curl your lip when you concentrate to mm -hmm. พิมพ์ิมว่าผู้หญิงที่โชคดีอ่ะคือแค่ได้ผู้ชายที่ไม่เคยทิ้งเราไปไหนแล้วก็อยู่กับเราในทุกๆวันทั้งแบบเวลาที่เราแย่หรือเวลาที่แบบดีๆคือแค่นี้พิมพก็ขอบคุณที่ทําให้พิมพ์เป็นผู้หญิงที่โชคดีคนนั้นก็ขอบคุณค่ะ The oh, tether To the word we story must saw you tell When I saw you.